สวัสดีครับผมจะนอนแล้วนะครับ
แต่ก่อนจะนอนเราต้องทำอะไรก่อนครับลูก
เล่าเรื่องผอ
เล่าเรื่องผีเหรอ อยากฟังเรื่องผีอีกแล้วเหรอวันนี้
<laughs>
ได้เลย งั้นวันนี้เรามาอ่านเรื่อง
ผีมัมมี
ผ ผีรอบโลกกันนะครับ
่
วันนี้น้องดัตเลือกเรื่องมัมมี่อีกแล้ว
ทำมัมมี่อ่ะ
เดี๋ยววันนี้แม่จะมาสอนทำมัมมี่นะ
<laughs> Dutch Kung ฝากกด subscribe ช่อง Dutch Kung ด้วยนะครับ มามี่
อันนี้เป็นวิธีทำมัมมี่ของชาวอียิปต์โบราณนะ ใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบ วัน
โอ้ยทำไมนะ
วิธีที่หนึ่ง เขาให้เอาหาเหล็กแหลมๆอะแทงไปในรูจมูกนะ แล้วก็คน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 แบบนี้ลูก แหย่เข้าไปใช่ไหม แล้วก็
โอ้โหแม่
แล้วก็เกี่ยวเอาสมองออกมา เอาสมองออกมา
แบบนี้เหรอ <laughs>
<laughs> ให้สมองหมดเกลี้ยงโอ้ย แล้วอย่างนี้ถ้าฟื้นออกมาไม่มีสมองก็โง่สิ ใช่ป่ะ เขากลัวสมองเละไง เขาต้องทำให้ร่างกายแห้งที่สุด เพราะสมองอะมันมีส่วนประกอบของน้ำเยอะ แล้วต้องเอาออกมาไม่งั้นเดี๋ยวมันระเบิด เอาเกี่ยวสมองออกมาทางรูจมูกนะครับ เสร็จแล้วข้อสอง เราก็ผ่าท้อง แล้วก็เอากระเพาะอาหาร ตับ ลำไส้ และปอด
เยอะ
ใส่ในไหไว้นะ นี่เดี๋ยวแม่จะให้ดูรูปไหนะครับ นี่ลองดัดลองดู นี่ไหแบบนี้
อุ้ย
ไหลิงบาบูนบรรจุปอด ไหหมาในเป็นรูปหมาในเนี่ย ใส่กระเพาะ ไหมนุษย์บรรจุตับ
ลำไส้เหรอ ลำไส้เหรอ
แล้วก็ไหเหยี่ยวบรรจุลำไส้ลูกมีสี่ไห
แม่ครับ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นเรายังไม่ตายเราโดนแค่สมองอ่ะเจ็บแม่ดูเลย
อืม ขนาดตรวจโควิดอะเมื่อวานแม่ วันนั้นแม่โดนตรวจโควิดอะ เขาแหย่ไปถึงตรงนี้ยังไม่ถึงสมองนะ แม่ยังเจ็บเลยอะลูก แหย่สองข้างเลย
ก็เคยโดนนะ
อ๋อ อันนั้นหนูตรวจ อาร์ เอส วี กับไข้หวัดใหญ่ลูก ต่อไปเราเอาเครื่องในออกมาแล้วใช่ไหม ผ่าท้องเอาเครื่องในออกมาแล้วใช่ไหม อ่ะน้องดัตลองนอนนี่ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดูวิธีทำมัมมี่ ให้เพื่อนๆรู้นะครับ
โอ้โหแม่
เอานอน อันดับแรกแหย่ตรงนี้แล้วใช่ไหม แหย่สมองออกมา
เจ็บ
เสร็จแล้วเราก็จะมา
เว้ยจะกัด
ผ่าท้อง เอากระเพาะ เอาลำไส้ เอาตับ เอาปอดออกมา
อุ้ย
เสร็จแล้วเราก็จะเอาเกลือเนี่ย เอาเอาเกลือนะ ข้อสามนะ พอกศพด้วยเกลือนาน สี่สิบ วันเพื่อให้ศพแห้ง เราก็เอาเกลือโรยให้ทั่วศพเลยแบบนี้ อันนี้เป็นเกลือ คลุมไว้
ไม่ใช่เกลือเหรอ
คลุมไว้ สี่สิบวันนะครับ
นี่มันผ้าห่ม
อยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวรอ สี่สิบ วันก่อนแล้วเดี๋ยวแม่มาเล่าต่อนะครับ โอเคไหม <laughs> นานไปเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเล่าข้อต่อไปเลยนะ เสร็จแล้ว เราก็ต้องพันผ้าลินินนะ พอครบสี่สิบวันเอาศพขึ้นมา ศพจะแห้งแล้วพอโดนเกลือดูดความชื้นออกไปหมด แล้วก็เอาผ้ามาพัน แล้วก็ใส่เครื่องรางเข้าไปในระหว่างชั้นที่พันผ้าลูก
กระดาษทิชชู่เหรอ
ไม่ใช่ผ้าลินินมันจะเป็นผ้าแบบ ผ้าห่อศพ แล้วก็มาพันอย่างนี้
ไม่มี
พันหัวพันอะไรแล้วก็สอด สอดพวกเครื่องรางเข้าไป บางคนเขาก็ใส่พวก
ในจมูกอ่ะ
เครื่องประดับ ไม่ใช่ใส่ในผ้าสิ ไม่ใช่ใส่ในจมูก เสร็จแล้วทีนี้ ข้อสุดท้ายเราก็จะปิด ลงศพนะ เฮ้ยยังไม่ต้องปิดโลงศพ ใส่หน้ากากก่อน หน้ากากแบบมัมมี่โบราณสวยๆเนี่ยดูดู เนี่ยใส่หน้ากากแบบเนี้ย เห็นไหมครับ แล้วก็เอามัมมี่ใส่ในโลงซ้อนกันสามชั้น นำโลงไปไว้ในสุสาน พร้อมสมบัติให้ผู้ตายเอาไปใช้ในโลกหน้า ไปไหมลูก
ไฟ
เราจะใช้เป็นไหมอะสมองก็ไม่มีอะ แล้วก็ใช้ผิดใช้ถูกอะ คิดอะไรไม่ออกเลยอะเนอะ <laughs> หนูง่วงแล้วใช่ไหม หรือหนูกลายเป็นมัมมี่ไปแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมนั่งนิ่งเลยอะ
แม่ครับถ้าถ้าสมมุติเราไม่มีสมองอะ
ครับ
ไปไปเรียนอะก็คิดไม่ออกเลย
ใช่ ทุกคนก็มีสมองหมด
แต่เฉพาะมัมซอมบี
อืมมัมมี่ไม่มีสมองนะ
้ ซอมบี้ก็ไม่มีอ่ะ
จบแล้วนะลูก
มีผีอะไรอีกไหมอ่ะ
นอนกันเนาะ
มีผีอะไรอีกไหมอ่ะ
โอเคไหมครับ พอก่อนวันนี้สอนทำมัมมี่อย่างเดียวพอ อ้าบอกลาเพื่อนๆก่อนครับ เดี๋ยวอยากดูเรื่องผีอะไร เพื่อนๆทักมาในเพจน้องดัดได้นะครับ เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง อ้าวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก
ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบา ย